อันนั้นยังยืนยันอยู่ครับ เพราะว่ากำหนดการเดิมในการ โอนเงินคือพรุ่งนี้นะครับ จริงๆเนี่ยก็จะเริ่มทยอยตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วนะครับ แต่เราก็จะมีการดำเนินการโดยท่านนายกจะเป็นประธานของพิธีในเวลา 9 โมงวันพุธครับ คณะกรรมการในชุดก่อนตั้งแต่ท่านเศรษฐาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันยุตินะครับ ก็มีกลไกทาง ส่วนราชการที่มีความจำเป็นต้องเดินหน้า ก็คือการตั้งชุดใหม่มาประชุมกันให้มันเป็นกิจจลักษณะเพื่อ ขับเคลื่อนนโยบายต่อไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอย่างครั้งแรกก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยการเติมเงิน 10,000 บาทก็ราบรื่นนะครับ ก็เดินหน้าแน่นอนจบละนะครับ เฟสถัดไปเนี่ยเราก็เห็นสภาพแล้วนะครับเราก็จะต้องเร่งรัดดำเนินการให้มันครบถ้วนตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป มีข่าวเรื่องแอปรัฐจ่ายนะครับ ก็ เป็นแอปพลิเคชันที่ทางกรมบัญชีกลางออกมานานแล้วครับ เป็นแอปพลิเคชันกลางสำหรับการที่คนที่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการประเภทต่างๆเนี่ยจะเข้าไปใช้สิทธิ์ ไปเช็คสิทธิ์ตัวเองได้ นะครับ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการส่วนมากก็มีแอปนี้อยู่แล้วนะครับ โดยมากนะครับ ก็ให้เข้าไปเช็คกันครับว่าท่านอยู่ใน กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่ 25 ถึง 30 นี้หรือไม่ จากที่สอบถามดูก็ยังไม่พบปัญหา มี 2-3 ช่องทางนะครับ ที่เป็นเว็บไซต์ด้วย ซึ่งได้เคยสื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้ว ฝากช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ มีหลายช่องทางที่จะเช็คสิทธิ์ได้